ครับ มาต้มม่าม่าครับ ต้มม่า ต้มม่าครับ ต้มม่า ต้มม่าครับ ต้มม่า นี่ต้มม่าม่าง่ายๆ ครับ มีลูกชิ้น มีฮอทดอกครับ นี่ใส่ นี่ครับ ใส่หน่อไม้ดองครับ ต้มม่าม่าใส่หน่อไม้ดอง พอมีผักจักหน่อยครับ มีผักแซ่บ นี่ครับ หน่อไม้ดอง ตอนใหญ่ๆ หน่อย ตามที่ต้องมีครับ ตอนนี้พอแล้วครับ แซ่บ แซ่บๆ นำกันอีกแล้วครับ ต้มม่าม่าครับ กินอยู่ง่ายๆ ไม่ได้ซีเรียส มีตังค์ก็กินดี ไม่มีตังค์ก็ไม่กินครับ นี่ครับ ตอนนี้ไข่จักฟอง ตาแซ่บเลยวะ นี่ครับ ยังกะแซ่บหมดแล้วผม กินได้บ่นี่ เฮ็ดไปทั่วเดี๋ยววะ ท้องเสียซะละ พยายามแต่ละมื้อบ่ใช้เงินครับ มื้อหนึ่งใช้ 20 บาทนะครับผม พยายามประหยัดอย่างที่สุด ครับ ต้มม่าม่าลูก ต้มม่าม่าใส่หน่อไม้ดองมาลูก
ต้มม่าม่าใส่หน่อไม้ส้มเจ้า
ได้เรื่องกันแล้วเว้ย ใส่ไข่จักฟองข้นๆ ไข่จักฟองข้นๆ นะครับ เดี๋ยวไปกินกันครับพี่น้อง นะครับ นี่เมนูแปลกๆ ต้มมาม่าเนาะ ใส่หน่อไม้ดอง แซ่บเสยเนาะ เข้ากันเสยไหมพี่น้อง แซ่บเสย ต้มมาม่าใส่หน่อไม้ดองสิกะแซ่บนะครับ เข้ากัน ลงตัวกันครับ งงเลยผม หายครับ เข้ากันเลยผม งงเลย ครับ ลองบ้านฉันเองครับ เข้ากันเลย งงเลยผม ได้หมดถ้าสดชื่น มารสส้มพอดีอะ ออกเกี่ยวข้าวมาแล้ว ฝนตกค่ำ น้ำไหมลูก แม่ตักให้กินแล้ว บอกแม่บีตักน้ำกินลูกแล้ว
มาเอาดิ
เข้ากันบักคักวะ เข้ากันได้กันเลยมา แซ่บเลย
ฮะ โอ้ย 8 โล เดี๋ยวขายก่อน ประมาณกันไหม แม่เสียดัง มา มา ไป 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 โอ๊ย แม่เดี๋ยวแค่นี้ก่อน จัดการลูกชายก่อน
จ๋า เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ลูก
มา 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 แม่เสียดัง มาเถอะ
ไม่ใช่ พ่อฝากนี่ไปใส่ตู้เย็นลูก เอ้า ใส่ตู้เย็นไว้ มันไม่ส่ง ไปต้มใส่มาม่าเข้าแซ่บ ของครับ
เป็นหน่อไม้ส้มเจ้าของเฮ็ดซื่อๆ มา ไม่ได้แซ่บ แซ่บมาเถอะชอบเลย
เออ ผัดกะเพราครับเลย ผัดจะหมู
เป็นลูกไผ่
เด่นเนื้อมาผัดใส่กะเพราใส่แซ่บมากกว่า หน่อไม้ดอง เพราะว่าเคยมาอาบน้ำซะ ที่สีไข่นะมันเนี่ย ใครไม่อยู่กิน อยู่กินมาเห็นใช่กินเช้ากินมามันต้มให้มาม่า ของแซ่บต้องกินใจเย็นๆ กินช้าๆ ครับ ของมันแซ่บ กินเร็วมันจะบ่รู้เรื่อง ของอร่อยต้องกินเน้นๆ เข้ากันยังไงวะ งงเลย ฮ้อน ฮ้อนครับ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเลยครับ มันจะหาว่าผมตั๋ว มันแซ่บอีหลีเลย บ่ได้เว้าเล่น จะผัดกะเพราอะครับ ต้มใส่มาม่าครั้งแรก ลองเบิ่งครับ ไม่อยากให้ผมตั๋ว มาม่าเป็นรสต้มยำ มันต้องต้มเลย มันมาม่าผสมจืด อาจจะต้มสักสองห่อนะ ไข่หวาน ผมได้ต้มกินแล้ว ไปลองต้มกินเบิ่ง ทักมาบอกครับ แซ่บอีหลี ทำเป็นผักนี่ อย่าลืมครับ ไปลองเบิ่งแล้ว ทักมาหานะ แซ่บได้ใจว่ะ เบิ่งเอาพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บ มันเอาแค่พัก